ขอต้อนรับสู่นิทานจากหุบเขามูมิน ณ ป่าพงไพรแห่งหนึ่ง มีเด็กน้อยกับกวางน้อยนั่งก่อกองไฟ เฮ้อ คุณดูเศร้าๆนะ ฉันเพิ่งมอบของเล่นชิ้นโปรดให้คนอื่นไป ฉันคิดว่าฉันคงจะรู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งดีๆนะ อ่า รู้สึกเสียดายงั้นเหรอ ใช่เลย ถึงคุณจะเสียของเล่นไป แต่บางทีคุณก็อาจได้บางสิ่งกลับมามากกว่าที่คิดนะ พระจันทร์สวยมากเอาจริงๆนะว่าไม่ได้ และเราก็ได้มาเป็นผีเสื้อแสนสวย ไปหาเนื้อเรื่องต่อ อ่ะไปตรงนู้นกัน ไปแล้ว นิทานจากหุบเขามูมิน part สอง จะเหลือแค่สนับกิ้งอยู่คนเดียว มันเป็นช่วงเย็นที่เหมาะจะฟังเพลงสักเพลง เพลงใหม่ ที่ส่วนหนึ่งเต็มไปด้วยความคาดหวัง อีกสองส่วนเกี่ยวกับความเศร้าในฤดูใบไม้ผลิ และสำหรับส่วนที่เหลือ ก็แค่ความสุขที่ยอดเยี่ยมในการอยู่คนเดียว และชอบที่จะเป็นแบบนั้น นี่คือความคิดของ introvert สินะ ความรู้สึกของ introvert ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ถามว่าอีฉันเป็น introvert หรือเปล่าบอกเลย ฉันเป็นทั้งลูกครึ่งของ extrovert และ introvert แล้วเราก็กำลังเป็นผีเสื้อตามหา part ที่สาม อ่ะ ต่อเนื้อเรื่องกับอันนี้ดีกว่า อึ๊บ ก็เลย นี่สินะไอ้เจ้าตัวมูมิน มนมูมิน เอาจริงเพิ่งจะรู้จักอีตัวนี้ก็เพิ่งครั้งแรกนี่แหละ ถึงจะเคยเห็นตามร้านมินิโซ โมชิโมชิ เราเคยนั่งอยู่แบบนี้ในฤดูใบไม้ผลิจำได้ไหม เราตื่นจากการหลับไหลในฤดูหนาว และนั่นก็เป็นวันแรกเลย คนอื่นๆยังคงหลับไหลกันอยู่ เธอเคยพูดถึงแผน เธอมีแผนอะไรไหม ใช่ ฉันมีแผน แต่มันเป็นแผนที่เหงาสุดๆไปเลย รู้ไหม เธอกำลังคิดที่จะจากไปสินะ แล้วจะไปเมื่อไหร่ล่ะ ตอนนี้เลย มันก็เศร้าแหละที่เพื่อนจะจากอะเนาะ แล้วจะไปนานไหม ไม่เลย ฉันจะมาอยู่ที่นี่และผิวปากใต้หน้าต่างของคุณอีกครั้ง ในวันแรกของฤดูใบไม้ผลิ ปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลย อีตรงเมื่อกี้สีสันตรงนี้ไร้สีสันมาก อ่ะต่อ part ต่อไป ดาวหางในมูมินแลนด์ สรุปน้องเป็นโทสินะ มากับสามนอนแล้วมีกวางด้วย เออ คุณคือจิตรกรใช่ไหมน่ะ หรือเป็นกวีกันล่ะ ฉันเป็นทุกอย่างเลย แต่ฉันคิดว่าคุณคือผู้ค้นพบสินะ คุณกำลังคิดที่จะค้นพบอะไรอยู่ล่ะ โอ้ ทุกสิ่งเลย อย่างเช่น ดวงดาวยังไงล่ะ ดวงดาวงั้นเหรอ งั้นฉันขอไปด้วยคนสิ ฉันชอบดวงดาวมากๆเลย ฉันมักจะนอนดูดูดาวก่อนเข้านอนเสมอ และสงสัยว่าใครอยู่บนนั้นกันน่ะ นี่คงเป็นเหตุการณ์ที่รู้จักกันสามคนเลยสินะ แต่กูก็ไปผีเสื้อเดินเที่ยวต่อ จะเป็นเรื่องราวของใครอีกนะ นิทานจากหุบเขามูมิน part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ลืม คราวนี้ผมมาที่กลางทะเลเลยเว้ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง มูมินป้าป๋าได้จากไปโดยไม่บอกกล่าวแม้แต่น้อย ไม่มีใครบอกได้ชัดเจนว่ามูมินป้าป๋าจากไปเมื่อไหร่ แอบเที่ยวสิ ไม่เคยมีครั้งใดในชีวิตที่มูมินป้าป๋าจะรู้สึกสบายใจขนาดนี้มาก่อน เขาเพียงแต่นั่งมองดูเส้นขอบฟ้า และฟังเสียงน้ำที่ดังก้อง บรรยากาศมันสวยไปอีกแบบมากเลยนะ เขาพบว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะไม่ต้องพูดอะไรเลย หรืออธิบายสิ่งใดๆแก่ตนเองหรือผู้อื่น อ๋อ สถานที่แบบว่าคลายความคิดในหัวของตัวเอง หลายคนน่าจะเคยเจอเหตุประสบการณ์แบบนี้ นิทานจากภูเขามูมิน เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่า ความรักของพวกเขาจะต้องเกี่ยวกับพายุแน่ๆ พวกเขามองหาและปรารถนาในพายุอยู่เสมอ แล้วใครมันบ้าอะไรมองหาอะไรบางอย่างในพายุ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันไม่ใช่แฮตตี้แฟนเทอร์นะ ฉันคือมูมิป๊าป๊า ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันจะกลับบ้าน และฉันจะไปทันที ฟ้าผ่าดูรุนแรงมาก ว่าแต่หญ้ามันมีตาด้วยเหรอวะ ติดตามตอนต่อไป